เอ๊ะ อ๋อ เอ๊ะ ยังไงนะซีซั่น2
สวัสดีครับนะเอ๊ะและน้องโอจะพาคุณไปหาคำตอบรอบรู้เรื่องวิทย์ สัปดาห์นี้น้องโอจะมีเรื่องอะไรมาถามไปฟังกันครับ
อุ๊ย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 เมื่อกี้โอ๊ตจับลูกบิดประตูแล้วโดนไฟช็อตด้วยครับนายเอ๊ะ
อ๋อน่าจะเป็นเพราะไฟฟ้าในร่างกายนะครับ
ร่างกายของเรามีไฟฟ้าด้วยหรือครับ
มีสิครับ ในวันหนึ่งร่างกายของเราสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 100 วัตต์ ส่วนคนที่ร่างกายแข็งแรงอย่างนักกีฬาสามารถผลิตได้มากถึง 300 ถึง 400 วัตต์เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งกระแสไฟฟ้าเกิดจากพลังงานความร้อนในร่างกาย ที่เราได้มาจากการเผาผลาญอาหารที่กินเข้าไปนั่นเองครับ
แล้วที่โอ๊ตโดนไฟช็อตเพราะว่าอะไรเหรอครับ
ปรากฏการณ์นี้เราเรียกว่าไฟฟ้าสถิต เกิดจากการมีประจุไฟฟ้าขั้วบวกและขั้วลบภายในร่างกายไม่สมดุลกัน หรือไม่เป็นกลางทางไฟฟ้า จากการสัมผัสเสียดสีกับวัตถุชนิดอื่น เมื่อเราไปสัมผัสกับวัตถุอย่างอื่นเช่นลูกบิดประตู จะเกิดการถ่ายเทประจุไฟฟ้าผ่านปลายนิ้วเราอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ประจุกลับมาสมดุล จนรู้สึกเหมือนโดนไฟช็อตนั่นแหละครับ
โอ้โห เหมือนมนุษย์ไฟฟ้าเลยครับนายเอ๊ะ
ติดตาม เอ๊ะ ยังไงนะ สงสัยต้องสืบก่อนจะเงิบ ได้ตามช่องทางแฟนเพจ NSM Thailand หรือรับฟังได้ทาง YouTube NSM Thailand และ SoundCloud Podcast The Cube Podcast ทุกวันพุธเวลาเที่ยงตรงครับ
เอ๊ะ ยังไงนะซีซั่น2